เจริญธรรมค่ะทุกทุกท่านดิฉันอายุหกสิบห้าปีค่ะ รู้จักพ่อท่านสมณโพธิรักษ์มาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ ซึ่งตอนอยู่ข้างนอกที่ยังไม่รู้จักสมณโพธิรักษ์นะคะก็ปฏิบัติในแนวทางอโศกมานานแล้วค่ะ จนกระทั่งไม่สามารถที่จะไปไหนไปวัดไหนได้เลยเพราะว่าไม่เหมือนในที่ที่ที่ค้นพบในพระไตรปิฎก อยู่มาวันหนึ่งก็มาพบคำสอนของพ่อท่านเพียงสั้นๆนิดเดียวก็ตกใจมากว่าอุ้ย ทำไมพูดเหมือนพระพุทธเจ้าสอนเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจุดเป็นแรงบันดาลใจที่เข้ามาในหมู่กลุ่มของชาวอโศกค่ะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสเพราะว่ายังมีภาระ วิบากอยู่ข้างนอกก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ข้างนอกแต่ว่าการปฏิบัติตนนั้นก็ ทุกวิถีชีวิตประจำวันนี้ก็เหมือนชาวอโศกพยายามที่จะเผยแพร่อาหารมังสวิรัติตอนนี้ที่ที่ดีที่สุดอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีอะไรวิกฤตพระที่ว่ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยพอดีเราก็เราก็ได้เผยแพร่ว่าสมณะของของเราเนี่ยไม่รับเงินมีคนพอคนรู้ตกใจมากบอกมีด้วยเลยในประเทศไทยในสมณะไม่ใช้เงิน ก็เลยบอกว่ามีแล้วก็นิมนต์ท่านจันทร์ไปเทศเมื่อวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็หลวงพ่อกุสโลก็ไปด้วยค่ะแล้วเขาก็เห็นจริงๆว่าพระเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยค่ะคือการเผยแพร่ชาวอโศกเราเข้ามาอยู่ไม่ได้เราก็สามารถที่จะนำ วิถีชีวิตของชาวอโศกไปอยู่ได้แล้วอยู่ให้เขาเห็นจริงๆ ห้าหก เดือนที่ไปอยู่บ้านที่สวนสักเนี่ยก็คือวิถีชีวิตคือไม่ใช้เงินเลย เพราะว่าเป็นคนปฏิญาณไม่ใช้เงินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ไม่ใช้ไม่ใช้จ่ายอะไรก็อาศัยตามที่เขาให้สิบกว่าปีนี่ก็รู้สึกว่าเป็นมาถูกทางแล้วค่ะมาถูกทางของชาวอโศกแล้วก็ถูกทางของพุทธทำให้รู้สึกว่าเบาจากกิเลสเพราะเป็นคนที่มีกิเลสหนามากมีอัตตาเยอะ กามไม่ค่อยมากแต่ว่าอัตตานี่รุนแรงที่สุด มาครั้งนี้ก็ตั้งสัจจะไว้เลยว่าจะ ลดอัตตาของตัวเองเนี่ยให้ได้มากที่สุดเพื่อถวายบูชาพ่อครูอะค่ะคือปฏิญาณว่าถ้าหากว่าเขาปล่อยเมื่อไหร่ก็เข้าหมู่กลุ่มเมื่อนั้นนะคะ